เขาส่งเจ้าหน้าที่ที่ เอ่อ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสถานที่อาคารสถานที่มาดูนะคะแล้วก็ ประเมินค่าเสียหายแล้วก็ คิดว่าจะถ้ามันใช้ได้ปรับปรุงต่อไปได้เราก็จะปรับปรุงโดยเร็วนะคะถ้าไม่ได้ก็คงต้องทุบทิ้งแล้วก็ เอ่อเตรียมที่พักสำหรับนักเรียนอีกเดือนครึ่งข้างหน้าเนี่ยค่ะแบตแบตเนี่ยมัน
โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยได้ก่อตั้งเมื่อปีสามหกเนี่ย นะครับยี่สิบ ยี่สิบสามปีละตึกนี้ใช้มาเกือบยี่สิบปี นี่เราก็เราก็ไม่รู้ทางอยู่ที่กระทรวงศึกษาเนี่ยว่า จะให้ซ่อมแซมหรือจัดงบใหม่มาดำเนินการ แล้วแต่ในส่วนหนึ่งนะซึ่งซึ่งผมเองฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการศึกษาของโรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นห่วงอยู่
สวัสดีค่ะ ท่านกรรมการ
ว่ามัน
ฮะ
ทำไปแล้วเนี่ยมันมันคุ้มไหมสำหรับเอ่อ
ไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องของตึกเก่าระดับนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าซ่อมแซมเพื่อใช้ชั่วคราวเนี่ย เพราะว่าในส่วนหนึ่งต้องใช้ เอ่อสำหรับ การนอนของเด็กในปีการศึกษาหน้านะฮะเดือนพฤษภาเนี่ยก็ต้องเป็นงานที่เร่งด่วน